เริ่มยังคะ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมจอสกับ เอส เค Auto Car ก็อีกบ่ายอีกหนึ่งวันนะครับกับ รถสวยๆนะในยุคประหยัดเช่นนี้ ขอนำเสนอเลยคันนี้สุดจัด ประหยัด มากๆ <laughs> กับราคานะก่อนเทศกาลตรุษจีนนะครับวันนี้ก็เอามานำเสนออีกหนึ่งคันนะกับรถกระบะ สวยๆนะครับ ในนามนะจากค่าย อีซูซุเอ่อ Mitsubishi Mitsubishi Triton นะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับคันนี้เนี่ยฮะ ปี สองพันสิบ นะครับในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินครับ เครื่องยนต์เบนซินเกียร์ธรรมดาห้าสปีด อ่า สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับก็ขอบอกกันไว้ก่อนเลยนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินในราคาพิเศษนะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สองพันสิบ Mitsubishi Triton ซึ่ง ทางเราได้ดำเนินการ จัดทรงเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อแม็กให้เสร็จเรียบร้อยนะครับสีบรอนซ์เงินเป็นไททันเมกะแคป นะ เมกะแคปปี สองพันสิบ นะครับ ก็เป็นอะไรที่เรียกว่าไม่ต้องคิดมากนะถ้าสำหรับท่านใดที่อยากได้รถกระบะแต่ในราคาถ้าเทียบแล้วเนี่ยเท่ากับรถอีโก้คาร์หนึ่งคัน นะในราคารถอีโก้คาร์ซึ่งสามารถใช้งานได้หลากหลายซึ่งรถอีโก้คาร์ที่เป็นรถเก๋งก็เติมน้ำมันเบนซินเช่นเดียวกันนะครับแต่คุณผู้ชมได้ในราคารถอีโก้คาร์แถมนะฮะคุณผู้ชมยังสามารถใช้ ในในเนื้องานนะในอาชีพของท่านได้หลากหลายบรรทุกงานก็ได้นะฮะค้าขายก็ได้ส่งของก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งนะฮะสามารถจะไปติดเขาเรียกว่าพลังงานทางเลือกนะครับ หรือติด แก๊ส แอล พี จี ก็ได้เช่นเดียวกันครับในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจอย่างไรหรือมีโครงการมีเป้าหมายที่สำหรับเอาไว้ใช้ทำมาหากินหรือว่าหรือว่าจะมีรถไว้ใช้สักหนึ่งคันนะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้นะฮะในเพจรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะครับหรือติดตามได้ในช่อง YouTube Channel นะฮะ เอ็ม เอ ซี ระยองนะครับหรือแม้กระทั่ง คุณผู้ชมสนใจที่อยากจะมาทดลองขับหรือมาเยี่ยมชมนะครับมาสัมผัสตัวจริงๆ นะครับว่าถูกอกถูกใจคุณผู้ชมไหมนะฮะยินดีนะครับเต็นท์ของเราอยู่ที่ถนนตะกวนหาดทรายทองหรือที่เรียกว่าตลาดลาวมาบตาพุดนะครับ ก็มาดูหากันง่ายๆนะจากสี่แยกมาบตาพุดเข้ามาประมาณกิโลกว่าๆอยู่ขวามือ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมตัวรถกันเลยนะครับ ด้านหน้าก็เป็นรถปี สองพันสิบ นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi อยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรนะครับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับใส่ล้อแม็กเข้าไปด้วยเสริมรอ นะครับล้อแม็ก ขนาดเท่าไหร่เอ่ย สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า สิบแปด สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า สิบแปดแม็กก้านยกนะครับ ให้ความสวยงามนะฮะจัดทรง สวยๆนะครับท่านใดสนใจก็ ยินดีฮะ สอบถามเข้ามาได้ทุกสาขาอาชีพนะครับสามารถเช่าซื้อได้หมด เรามีแอดมินหลายๆท่านนะมีผมมีคุณหมูหวานคุณป้าเปิ้ลคุณน้องตั้มนะฮะให้คำแนะนำในการเช่าซื้อ นะครับสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบ นะครับ ต้องขอบอกกันไว้ก่อนตั้งแต่ต้นนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับแต่ ในราคาเท่ากับรถยนต์อีโก้คาร์หนึ่งคันนะครับ สวยๆนะเลี่ยมๆใช้งานได้หลากหลาย นะครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูว่าสวยแค่ไหน นะครับ นี่ตะเข็บเดิมๆหมดเลย นะตะเข็บเดิมสวยงามนะครับ ไร้ตำหนิสีบรอนซ์เงินสวยๆ รอท่านอยู่ถ้าเทียบแล้วในปี สองพันสิบ นะครับ ในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถ้าจัดไฟแนนซ์เครดิตดีๆนะครับผ่อน สี่พัน ต้นๆนะครับ สี่พัน กว่าบาทเองนะ ก็สนนราคาก็การผ่อนก็ประหยัดอยู่แล้วนะครับใช้งานได้หลากหลายสามารถประกอบสัมมาอาชีพของท่านได้เลย นะครับ เรียกได้ว่าเป็นของขวัญในช่วงตรุษจีนอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในกันภายในยังเดิมๆโอ้ นะภายในเป็นเบาะผ้านะตัดสีครีม นะครับ สวยๆผ้าเดิมๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวดูด้านหลังแคปนะครับ เดิมๆนะฮะ รถทรงเดิมภายในสะอาดสะอ้านนะครับเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ เป็นสีดำตัดสีเบจ นะฮะ ใช้งานได้ทุกอย่างทุก ฟังก์ชันนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด นะครับ สวยๆเลี่ยมๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะฮะ inbox เข้ามาสอบถามเลยหรือ ถ้าสนใจดูรุ่นนี้กันไว้แล้วนะครับ ตกลงปรงใจฮะถ้าเป็นสาวก็จะเรียกจะตกแต่งกันเลยก็มั่นหมายกันเข้ามาเลยจับจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ inbox เข้ามาสอบถามกันในเพจรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car มามาชมฝั่ง คนขับ ปิดสิฮะ นะครับลองสตาร์ทกันดูนะครับ ว่าเครื่องยนต์เป็นอย่างไรไมล์กิโลเท่าไหร่นะครับ สวยๆ กระจกไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะลองสตาร์ทกันดูเลย นะครับ นี่นะกระจก ไฟฟ้านะครับกระจกประตูไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ สวยๆนะฮะ กุญแจไขสตาร์ทนะครับ มาดูเลขไมล์กิโลกัน นะครับว่าไมล์กิโลเท่าไหร่นะครับรถปี สองพันสิบ นะฮะไม่ต้องคิดมากนะครับ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยผมให้คิดว่าเป็นราคาอีโก้คาร์นะครับ ปี สองพันสิบ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น สองร้อยเก้าสิบสาม กิโลนะครับ สวัสดีครับพี่สิริพงศ์นะครับถ้าสนใจ ก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ สวยๆนะ มาทดลองขับกันได้นะครับดูว่าสวยจริงไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงคอนโซลกัน นะครับ ซึ่งเป็นรถตัวเขาเรียกว่าไททัน สองจุดสี่ ลิตรนะครับตัวถ้าเดิมจากโรงงานเขาเรียกว่าตัว ซี เอ็น จี แต่นี้ผมเอาตัวพวก ซี เอ็น จี ออกหมดแล้วนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินอยู่ที่คุณผู้ชมนะฮะที่จับจองเอาไปใช้แล้วเนี่ยจะไปดำเนินการต่ออย่างไร ก็ นั่นก็เอาไปดำเนินการต่อได้เลยนะครับแต่ขอ confirm ว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างเดิมๆสวยๆนะครับ รับประกันนะฮะอันนี้มาดูที่คอนโซลด้านหน้านะครับ สวยๆเดิมๆนะไร้ตำหนิเลยนะครับ นี่นะฮะ โซนเดิมแผงประตูเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับไม่มีน้ำท่วมแน่นอน เกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะตัวแท้จากโรงงานเลยนะครับ อันนี้ตัวด้านหน้าก็จะเป็นช่องเก็บ ของนะครับถ้าเป็นตัวรุ่นสูงกว่านี้ก็จะเป็นตัวจอ นะครับ ก็เป็นเบาะนะฮะเบาะผ้าสีดำตัดสีเบจนะฮะสวยๆ นะครับผ้าสวยๆเลยเดิมๆเลยมีนาฬิกาให้ด้วยนะฮะอันนี้ ครับที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่บนฝ้านะครับ เบาะเดิมพวงมาลัย power นะครับ เอาเรียกได้ว่าถ้าเอาไว้ใช้งานเนี่ยผมแนะนำนะฮะเอาไว้ใช้งานได้หลากหลาย นะครับ ในส่วนของอตัวราคานะครับเทียบเท่ากับอีโก้คาร์ นะครับ ง่ายๆนะครับ นี่นะฮะ เบาะด้านหลังนะครับ ก็ไม่ไม่กว้างไม่น้อยไปกว่ารถปัจจุบันนะฮะก็ใช้งานได้นะครับสามารถโดยสารได้นะครับหรือจะเป็นช่องเก็บของก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องยนต์กันต่อนะครับ นี่นะฮะ มาดูทรงรถกว้างๆกันอีกครั้งหนึ่งว่าว่าจัดทรงกันสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่นะฮะ Mitsubishi Triton นะครับตัวเบนซินนะเกียร์ธรรมดา สองจุดสี่ ลิตร นะครับปี สองพันสิบ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ สวยๆแม็กสวยๆขนาดสิบแปดนิ้วนะสอง สี่ ห้า สี่สิบห้า สิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์กันนะครับ เชิญเลยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ สองจุดสี่ ลิตร ก็คือ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หรือเรียกได้ว่าก็เทียบเท่ากับกลุ่มรถที่เป็นรถอีโคคาร์นะสำหรับสนนราคาแล้วนะครับ ใช้งานได้จะบอกว่าเครื่องยนต์มิตซูเนี่ยถ้าขึ้นชื่อแล้วเนี่ยเขาก็มีชื่อมากนะสำหรับเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างทนทานพอสมควรนะครับ แล้วตัวเครื่องยนต์เนี่ย เครื่องเบนซินเนี่ยก็ไม่ ขี้เหร่นะซึ่งจริงๆแล้วที่ ผมก็ไม่ใช่เจ้าของแบรนด์นะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็ยังยังเป็น Direct Coil นะถึงจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับตัวนี้เป็น Direct Coil ให้อัตราสิ้นเปลืองที่ตอบสนองอัตราความเร็วได้พอสมควรเลยทีเดียว นะครับฝากระโปรงเดิมนะน็อตเดิมๆตะเข็บเดิมหมด นะครับ นี่นะไม่มีแก้มข้างซุ้มด้านนอกไม่มีรอย ซ่อมมาเลยสวยงามคานหน้าเดิม ฝากระโปรงเดิม นะครับ ท่านใดสนใจก็ อย่าลืม inbox เข้ามาสอบถามเลยนะครับ ง่ายๆ กับ เอส เค Auto Car นะฮะทุกสาขาอาชีพ นะครับ คันนี้เนี่ยนะครับปี สองพันสิบ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะฮะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย คุณผู้ชมถ้าเครดิตดีๆเครดิตอย่างไรนะครับก็คือนะฮะอายุงานผ่านเกณฑ์นะครับตั้งแต่สี่เดือนขึ้นไปหรือบรรรับบรรจุงานแล้วถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะ สลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนนะครับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคาร นะครับ พนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานราชการรัฐวิสาหกิจประปาอนามัยไฟฟ้า มีบัตรข้าราชการบัตรประจำหน่วยงานของท่านแล้วก็หนังสือรับรองรายได้ มาจากหน่วยงานของท่านก็เท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วสำแดงได้นะครับหรือท่านใดที่สนใจเอาไปใช้งานนะครับที่เป็นการค้าขายไม่ว่าจะมีหน้าร้านนะครับหรือขายของชำมี ขึ้นทะเบียนการค้าเช่นหน้าร้านอย่างไรนะครับก็คือหน้าร้านที่เราขายตามตลาดนัดนะฮะที่ขายไก่ย่างหมูย่างพวงมาลัยผลไม้ดอกไม้ต่างๆขอให้มีหน้าร้านนะฮะ ประจำมีสัญญาเช่า ต่างๆก็สามารถสำแดงได้นะครับหรือแม้กระทั่งท่านจะขายก๋วยเตี๋ยวโดยที่ท่านไปซื้อข้าวซื้อของที่เป็นวัตถุดิบ จากห้างต่างๆแล้วเก็บใบเสร็จไว้นะครับใบเสร็จพวกนั้นก็สามารถเอามาช่วยในการสำแดงในการเช่าซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับยังมีอีกมากมายนอกเหนือจากนี้นะครับก็อย่างเช่นนะครับ ท่านใดที่ค้าขายออนไลน์ในยุคโควิดแบบนี้นะการค้าขายออนไลน์หรือเขาเรียกว่าอยู่ที่บ้านนะครับ สามารถที่จะ เอาหน้าเว็บของท่านนะครับมาสำแดงนะครับเงิน รายการสินค้าต่างๆที่ท่านส่งของให้ลูกค้าก็สามารถใช้ได้ รวมไปถึงนะท่านที่เป็น เขาเรียก ชาวสวนชาวไร่ชาวสวนนะครับที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือมีเอกสารสิทธิ์รับรองที่ทำกินไม่ว่าจะค้าจะปลูกผักพืชสวนครัว ผลไม้ต่างๆเดี๋ยวก็จะใกล้เข้าฤดูผลไม้กันอีกแล้วนะครับก็สามารถสำแดงได้เช่นเช่นกันนะครับถ้าท่านใดสงสัยประการใดนะครับยินดีนะฮะทักเข้ามาในเพจรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะครับเรามีแอดมินมีผมมีคุณหมูหวานมีคุณตั้มน้องตั้มนะครับคุณป้าเปิ้ลให้คำแนะนำในการเช่าซื้อนะครับไม่คิดสตังค์นะครับถ้าเครดิตท่านดีตรวจสอบกันแล้วนะฟรีดาวกันไปเลยนะครับยังไม่พอนะ ยังฟรีทุกค่าใช้จ่ายอีกด้วยซ้ำนะครับและท่านสามารถที่จะในช่วงตรุษจีนนี้นะไม่กี่วันนี้นะครับเข้ามาเยี่ยมชมมาจองกันนะครับแล้วเช็คสัญญาแล้วนะสามารถเช่าซื้อได้ฟรีดาวนะผมมีพิเศษ gift voucher นะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการไปจับจ่ายใช้สอยกับห้างโลตัสให้อีก สองพัน บาท นะครับเป็นของขวัญตรุษจีนปีใหม่จีนนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับรถ Mitsubishi Triton สองจุดสี่ ลิตรเบนซินนะครับเกียร์ธรรมดาห้าสปีด ปี สองพันสิบ นะฮะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และช่วงนี้นะครับโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่ได้หมดไปนะครับ ก็ขอความกรุณานะฮะดูแลรักษาสุขภาพนะครับออกนอกบ้านใส่แมสล้างมือ เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับแล้วมาดูรีวิวสวยๆของผมนะครับกับชาวพวกเรา เอส เค Auto Car และเมื่อดูรีวิวแล้วนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันในรีวิวหน้ากับ เอส เค Auto Car กับรถสวยๆสวัสดีครับ